สวัสดีครับ สวัสดียามแลงนะครับผม มายามแห้วนะครับบัด ตอนนี้เวลาก็ 2 ทุ่มกว่านะครับ 2 ทุ่มกว่านะครับผม มาสามคนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม มันสิหมานบ่บัด แต่ว่าก็อยากเว็นอยู่นะครับ หนูยังบ่ออกปานใดนะครับ โอเคครับ ไปลุ้นกันครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ไอ้ดิ อุ้ย บักขาต่ำตัวนี้ ขาต่ำตัวนี้ ขาต่ำเก่าครับผม ตัวงามอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับผม สวยๆ ครับ เอาแล้วครับผม นั่น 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 ตูด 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 เดี๋ยว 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 ขอหางก่อน ได้หางแล้ว เรียบร้อยครับผม อึ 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 จะขวด อยู่ซื่อๆ อย่าติง เข้าถุงแล้วไปน้องเฮาครับผม ไปครับ ลุ้นกันต่อ นี่ครับ ขวยมันอยู่นี่นะครับ ทางมันแล่นมานี่นะครับผม ไปนี่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังอื่นกันต่อครับผม สิมีลุ้นอีกบ่ หลังนี้ผ่านนะครับผม มองบิดนะ ตัวนี้แล้วครับผม หลังข้างหน้านะครับ ยุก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  นี่ครับผม ยุกยุกเลยเฮ้ยลูกมัน ลูกหนูใหญ่นะครับโอเคครับ เก็บกัน โดนนี้แล้วครับผม ว้ายหนูน้อย ขาต่ำน้อยอีกแล้ว แต่หนูน้อยนี่วะ ตัวนี้ ลอดหัวนะครับมันถูกอยู่หน้าอกครับผม บอกออกได้ ลอยครับผม ไปครับลุ้นกันต่อ นี่พี่น้อง เห็นหนูดิ้นดิ้นครับผมแนมไปเห็นปลายคันแห้วนะครับ เราโมโหว่าลากมาแต่ใสนะครับผม แต่ว่าเบิ่งว่าเบิ่ง ตัวใหญ่บ่ ว้า ตัวมันใหญ่นะครับแต่ว่าลากไม่ใส่ นี่ตัวงามอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาถุงก่อนโอ้โอ้โอ้ หินมันละ นี่ อย่ากัดติดอ่ะ โอเคครับผมผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ลุ้นกันต่อครับผม ถืออีกแล้วครับผม ผมแนมมาที่แรกว่ามันบ่ถือนะครับ ลากฮอดบ่ถอนครับผม ตัวใหญ่หลาย <laughs> โอเคครับผม นับอีกหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ฟังนี่ผมพ่อแต่หนูน้อยนะครับ ฟังทั้งผุนพันอาจได้แต่หนูใหญ่นะครับผม ครับ ตัวฟวมงามนะครับตัวใหญ่ โอเคครับผมดูกันต่อครับ
ไอ้ยมีซิมด้วย
เห็นที่ไหนเนี่ยว่าสีขี้สั้นทุกคนเต็มคุ้งไพ่ไอเนี่ย
อันนี้ผลงานฟานอาร์ตนะครับผม ในหนูใหญ่นะครับ ตายตัวหนึ่ง
มีเยอะของเอ้ยปวดหัวเลย
ของผมได้หนูใหญ่ตัวเดียวนะครับมันได้หนูขาต่ำ
ตัวเดียวนี่ก็ได้ <laughs> ตัวเดียว
โอ้ มาอยู่ หนูใหญ่อยู่
เที่ยวท้องยังถึก
ก็เห็นหลังนั่นบ่หลังเที่ยวแบ่งกันใส่ อ้วนตุ๊บเลย
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับ
หลังแรกอยู่ข้างห้องจอดรถ
นี่ครับ
<laughs>
แต้มแรกนะครับอยู่ข้างหม้องจอดรถนะครับผม อย่ามาแล้วหลายแล้ว อย่ามาหลายหลังแล้ว บ่มีนะครับ มันก็ไม่ได้แต้มแรกอยู่หม้องจอดรถนะครับผม โอเคครับผม พานอาจมาแล้วแต้มแรก
เออ
ไปครับเดี๋ยวไปรุ่นต่อครับผม ผมใส่ไปนี่สองหลังนะครับ นี่หลังหนึ่งหลังหนึ่งหลังนี้บ่เห็นหลังนี้เห็นนะครับแต่ว่าหลังอยู่นี่บ่เห็นนะครับผม ฝุ่นครับ ได้ยินเสียงกึกเลย ลากไปฝุ่นครับผม ไปไกลเลย อุ้ยตีเหี่ยวครับผมมีหลัง เอาปีนออกมาจังซี่เลยครับ นี่ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเก็บหนูครับ กากกาก อึ๊บอึ๊บ โอเคครับผม แต้มแรกเข้ามาเลย ไปครับลุ้นกันต่อครับผม มีไหม หอดบ่พัน นกครับ นกไก่นา สองตัวครับ แล้วลงน้ำ จังไดคือบ่ ใส่ละเหี่ยว ตัวนี้ ผ่านเลยคือครับ เอาแล้วครับผม บ่รอดบ่รอดนั่นนั่นนั่น มาแล้วมาแล้ว อึ๊บนี่ <coughs> ใส่กำลังงามนะครับ ใส่บ่ใหญ่แฮง โอเคครับผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เตียงยุ่ยๆครับผม หนูน้อยอีกแล้ว ว้าย ฟังเสียงหอบ <coughs> โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับไปลุ้นกันต่อครับผม ผมสรุป ยามเช้านะครับผม ในฟูละ3ตัวนะครับ กับพานอาจอันนี้ของพานอาจนะครับ3 โต ผมก็3 โตกัน
มันปนเปกันจนจับจุดไม่ถูก แต่ที่แน่ๆคือ เขา เข้าใกล้มันแล้ว
โอเคครับผม สำหรับรอบเช้ากับประมาณคือรอบแรงปานใดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลุ้นกันต่อนะครับผม สวัสดีครับ